ตามคำเรียกร้องครับผมวันนี้พจน์ ท่าพระจันทร์จัดให้ครับนะสำหรับหลายๆท่านที่มีข้อสงสัยเอ๊ะ คุณพจน์ น้องพจน์อาจารย์พจน์ ได้หมดนะวันนี้จัดให้แล้วนะครับบางท่านถามในไลฟ์ประจำเอ๊ะสมเด็จวัดระฆังเนี่ยพิมพ์ฐานแซมกับพิมพ์ใหญ่เนี่ยขนาดเขาเนี่ยมีข้อแตกต่างยังไงบ้างวันนี้ผมนำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ และพิมพ์ฐานแซมมาเปรียบเทียบขนาดให้ดูกัน ใครที่ไม่เคยเห็นอยู่ติดกันอยู่ใกล้กันแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูเอ๊ะพิมพ์ใหญ่ขนาดไหนนะเอ๊ะพิมพ์ฐานแซมขนาดไหนเอ๊ะ เราจะวัดขนาดกันยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับอันนี้สำคัญมากเลยหลายๆท่านไม่ทราบนะครับผมบอกเลยว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ยถ้าองค์ไหนใหญ่มากๆขึ้นไป นะครับใหญ่มากๆขึ้นไป นะครับ ไม่แท้เลย นี่นะหัวโตโต องค์ใหญ่ๆ เลิกไม่แท้ครับนะครับผมบอกได้เลยว่าพระพิมพ์ใหญ่ดูสิครับขวามือเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับซ้ายมือเป็นพิมพ์ฐานแซม นะครับ ขนาดไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ ขนาดเนี่ยน่าจะเกือบเท่ากันเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ผมวัดอย่างนี้เลยนะ เห็นไหม โอ้โห เห็นไหมครับ เห็นหรือยังซ้ายขวาหน้าหลัง เห็นไหมครับ ขนาดเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยทีเดียว แต่อันนี้เป็นองค์ที่เรียกว่า ตัดค่อนข้างชิดนะครับสำหรับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แต่เราสามารถเปรียบเทียบนะครับได้ง่ายๆแบบที่ผมยกมาให้ดูเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะวัดขนาดให้ดูด้วยนะนะครับหลายๆท่านจะได้รู้ว่าเอ๊ะอ๋อซุ้มกับซุ้มประมาณนี้ซุ้มกับซุ้มประมาณนี้ขนาดแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยทีเดียวนะครับนี่ขยายให้ชัดๆนะครับ ขวามือเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับซ้ายมือเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังทั้งคู่นะครับเนาะบางท่านเนี่ยไขข้อสงสัยแน่นอนเพราะว่าบางท่านคิดว่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ต้องใหญ่กว่าเยอะ นั่นเลยนะครับมาวัดให้ดูชัดๆนะเดี๋ยวจะวัดให้ดูชัดๆนะครับวันนี้ให้ดูชัดจริงๆไปเลยนะครับนี่ อันนี้คือนะครับไม้บรรทัดนะนะครับที่เรียกว่านะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนี่เห็นไหมครับ นะเห็นไหมด้านล่างเนี่ยซุ้มชนซุ้มเนี่ยนะครับแค่สองเซนสองเอง เห็นไหม เห็นไหมครับ ซุ้มชนซุ้มนะนะครับมาแล้วก็ด้านบนนะครับเนาะความกว้างของด้านบนนะครับเห็นไหมซุ้มชนซุ้มซุ้มนี่ก็คือขอบซุ้มด้านล่างนะครับกับขอบซุ้มด้านบนนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ สามเซน สาม สามเซนสี่แค่นั้นเอง นะครับเห็นไหมครับ นะผมว่ามองดูจะเป็นสามเซนสามด้วยนะนะครับนิดหน่อยนะแต่ผมบอกให้เลยว่าเราจะวัดพิมพ์ฐานแซมอีกทีหนึ่งนะเราดูซิว่าซุ้มชนซุ้มเท่าไหร่ผมมั่นใจว่าหลายๆท่านคิดว่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนี่ยใหญ่กว่าวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมเยอะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เห็นไหมครับองค์นี้เนี่ยซุ้มเนี่ยประมาณสองเซนนะฮะสองเซนนี้เองเนาะเห็นไหม โอ้โห นะนิดเดียวนะครับเรียกว่าต่างกันข้างละมิลเราอย่าไปนับขอบเกินนะครับถ้านับขอบเกินแล้วเนี่ยไม่ได้นะครับเนาะอันนี้ซุ้มชนซุ้มด้านบนโอ้โหแทบจะเป๊ะเลยทีเดียว เห็นไหมครับ สามเซนสองฮะ สามเซนสอง เห็นไหมครับ โอ้ยเป๊ะเลยสามเซนสองจริงๆนะครับซุ้มด้านบน ท่านผู้ฟัง ซุ้มด้านบนสามเซนสองชัดๆเลยวัดอีกทีหนึ่ง เห็นไหม ซุ้มด้านบนน่ะสามเซนสองจริงๆอ่ะ โอ้โหว้าว ใครจะไปคิดเนาะว่าต่างกันแค่แทบจะมิลสองมิลนี่เองนอนด้านล่าง ด้านล่างประมาณสองเซนด้านบนประมาณเซนเก้าเห็นไหมเป๊ะเลยซุ้มโค้งเข้าไปนิดนึงนะยุบเข้าไปหน่อยนะครับแต่ชัวร์ละแน่นอนเลยวัดพิมพ์ใหญ่อีกทีนึงนะครับเนาะเพื่อจะไม่ให้ผิดพลาดนะครับเอาชัดๆชัดๆเห็นไหม เห็นไหมสองเซนหนึ่ง สองเซนหนึ่งสองเซนสองนี่เองนะครับเป๊ะเลยด้านบนนะฮะเดี๋ยวโดนพระนะเสียว นะครับเห็นไหม โอ้โห สามเซนสองสามเซนสามใกล้เคียงกันเลยอะ แทบจะไม่แตกต่างกันเลยท่านผู้ฟังนะครับนะ ลูกค้าครับสมาชิกครับนะครับเนาะ เห็นไหมข้อแตกต่างแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยจริงๆนะครับแต่องค์นี้วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับตัดชิดนิดนึงองค์นี้ตัดกว้างเลยทีเดียวนะครับเราวัดบริเวณซุ้มนะครับซุ้มก็คือขอบซุ้มด้านนี้นะครับถึงขอบซุ้มด้านนี้นะครับขอบซุ้มด้านล่างนะครับถึงขอบซุ้มด้านบนนะครับเนาะแต่ขนาดเนี่ยจากที่เราดูเบื้องต้นแล้วเห็นไหมครับใกล้เคียงกันจริงๆอย่าเข้าใจผิดนะครับเนาะคิดว่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะกับวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมขนาดแตกต่างกันเยอะๆไม่ใช่นะครับเนาะผิดแน่นอนนะครับถ้าใหญ่กว่านี้เยอะๆต้องสังเกตให้ดีนะครับวัดซุ้มนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดถ้าองค์ไหนปีกกว้างอย่าไปวัดตรงปีกนะครับวัดตรงซุ้มเบื้องต้นนะครับรับรองว่าไม่ผิดเพี้ยนครับอาจจะแตกต่างนิดหน่อยบางองค์พระแอ่นนะครับบางองค์พระบิดนะครับบางองค์พระอาจจะงอบ้างนะครับอันนั้นก็อาจจะทำให้คลาดเคลื่อนไปได้บ้างนะครับแต่เบื้องต้นเอาว่าโดยรวม นะครับขนาดใกล้เคียงกันมากนะครับหลายๆท่านเข้าใจผิดกันอยู่ก็ใช้คลิปนี้เป็นหลักได้เลยนะครับผมนะวัดขนาดสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ กับพิมพ์ฐานแซมแบบชัดๆเลยทีเดียวนะครับตอบข้อสงสัยทุกท่านแล้วนะครับท่านไหนที่มีพระวัดระฆังนะครับทุกพิมพ์ทุกสภาพนะครับแล้วต้องการให้เช่านึกถึงพจน์ท่าพระจันทร์ ปักหมุดพจน์ท่าพระจันทร์แล้วเดินทางรับเงินสดกลับบ้านแบบง่ายๆเลยนะครับรับรองจ่ายสดไม่ยุกยิก ออฟฟิศปิดวันเสาร์หนึ่งวันสามารถพบผมได้นะครับทุกวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธเดินทางมาได้นะครับนะยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมนะท่านไหนที่มีข้อสงสัยเรียนเชิญนะครับยินดีต้อนรับจริงๆนะมีวัตถุโบราณมีกระเพาะปลาเก่ายินดีรับซื้อนะครับนะ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ